ทีนี้คุณผู้ชมคะคืออยากจะให้มองข้ามช็อตเรื่องของการโหวตเลือกประธานสภาแล้วไปโหวตเลือกนายกเลยดีไหมเพราะว่าตามไทม์ไลน์การเมืองเนี่ยมันก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมไม่เกินนี้นะคะ
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณสิริกัญญาตันสกุลนะคะออกมาให้สัมภาษณ์ทิศทางในการเดินหน้าทำความเข้าใจกับสวโดยบอกว่าตอนนี้สามารถรวบรวมเสียงสวได้ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วนะ
ครับ โอ้โฮเขาก็แบบว่าเป็นทิศทางแล้วก็แนวโน้มที่ดีขึ้นด้วยนะเออ
ขนาดนั้นเลย ใช่ค่ะแต่ล่าสุดมีสวหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือสวเสรีสุวรรณภานนท์นะคะออกมาบอกเลยนะบอกว่ากรณีที่พรรคก้าวไกลออกมาบอกถึงความคืบหน้าในการคุยกับสวว่าใกล้จะบรรลุเป้าหมายแล้วถือเป็นการปั่นราคาทางการเมืองหรือถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับการปั่นหุ้นนั่นแหละเพราะจากเท่าที่ตนเนี่ยได้ทราบข่าวก็คือสวที่เคยประกาศสนับสนุนนายกของเสียงข้างมากประมาณ20คนนั้นส่วนใหญ่ไม่เคยเอ่ยชื่อของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลเลยนะแม้จะมีคนที่เอ่ยถึงแต่ทราบว่าตอนนี้เขาถอยลงมาแล้วนะคะส่วนในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองก็ยังมีประเด็นที่ตรวจสอบเกี่ยวกับคุณสมบัติของนายพิธาซึ่งตนยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเพราะขณะนี้ยังเป็นขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ส่งหนังสือไปยังหน่วยงานเพื่อขอข้อมูลโดยเป็นประเด็นเกี่ยวกับหนี้สินและทรัพย์สินที่สอดคล้องกับปมคุณสมบัติของนายพิธานะคะเนี่ยค่ะขณะเดียวกันสวอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมคะสววันชัยสอนสิริล่าสุดก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะระบุว่าฝ่าย312ชนะเลือกตั้งขาดลอยแต่จะแพ้คะแนนโหวตค่ะ ขณะที่อีกฝ่าย188เสียงแพ้เลือกตั้งราบคาบแต่จะสามารถชนะคะแนนโหวตได้ต่างฝ่ายต่างแพ้ต่างฝ่ายต่างชนะจะมีใครยอมใครไหมเนี่ยตอนนี้มีคนกำลังจะทำให้ฝ่ายที่ดูว่าแพ้กลับมาชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดผมรู้นะแต่ผมขออุบไว้ก่อนขอนั่งสมาธินิ่งๆอยู่ที่วัดไก่เตี้ยและก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ยังมีอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่ารู้แล้วจะหนาวเกมนี้มันหลายชั้นจริงๆพลิกไปพลิกมาล็อกถล่มแผ่นดินทลายคอยดูเถอะเนี่ยค่ะ
อืม
โอ้โห พูดกันถึงขนาดนี้
คือก็
มันมีอะไรล่ะค่ะมัน
ใช่ครับ
ไม่น่าจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบและเหมือนสววันชัยเนี่ยรู้นะว่าตอนนี้มันมีเกมเบื้องลึก
ครับ
มีการไปดิวกันของอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายรัฐบาลรักษาการปัจจุบันนะที่จะตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลอยู่
อืมๆ โอ้โฮแล้วแบบนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพรรคก้าวไกลอ้าวไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ไปอยู่ฝ่ายค้านสิหรือไม่นะครับมันเริ่มมีสัญญาณชัดขึ้นเรื่อยๆ
ขนาดนั้นเลยอ่ะ ใช่